ครับไอ้ตรงนู้นก็เป็นที่นาโล่งเนี่ยครับแต่นี่เขาปลูกไม่ได้
ยิ่งโป๊ยเซียนด้วยยิ่ง
โกรธตายเลย จริงๆไม่เกี่ยวนะครับไม้กระถางไม่
ให้เอาองค์สงฆ์มาเก้าองค์แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ให้ตั้งศาลหาพญางูขาวมาไว้ให้
กี่อันนะพญางูขาว
ไม่ใช่
ไหน
อยู่อยู่อยู่ตรงต้นไม้อะ
เห็นไหมต้นมะม่วงอ่ะพ่อ
เขาบอกแล้วก็ตายายใช่ไหม
ตากระยายเนี่ย ขอขอแค่นี้นะแล้วไม่ต้องมาให้เงินแล้วผู้หญิงคนนี้นะผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องการเงินนะมี
เขาบอกให้ตัดต้นมะม่วงอ่ะออก
ใช่เพราะคนที่มาเมื่อเช้า
เออ
หนูขอไข่เก้าสิบเก้า
ครับได้ได้
ปลูกโรงอ่ะ ปลูกไอ้ ปลูกไอ้เพิง
ใจดำที่ไม่มาส่ง
แล้วก็บอกว่า
ก็มาเข้าฝันผมบ่อยๆแล้วกัน แล้วก็ให้โชคให้ลาภผมไง ให้โชคให้ลาภผมเดี๋ยวผมจะ
ให้ให้โชคให้ลาภเขาที่เขาจะได้มี
เออ
หนูถูกที่เขาบอกหนูขอแค่นี้หนูไม่จองเวรจองกรรม แล้วหนูจองเวรจองกรรมหนูกัดตายหมด
สีน้ำตาลหนูมันก็หลายตัว อืมเดี๋ยวพ่อก็มา
ความรู้สึกในด้านจิตใจเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้มันรู้สึกบอกตรงๆก็คือมันมีทางด้าน สิ่งลี้ลับก็มีมาวันนี้มีหลายท่านมา แล้ววันนี้ก็มีลุงสมภพ ทางด้านวิทยาศาสตร์ก็มา เราก็ไม่รู้ว่าเออตกลงเรา จะเชื่อยังไงดีเพราะสิ่งที่มองไม่เห็นเราก็ไม่กล้าลบหลู่ เราก็มันไม่มีตัวตน เราก็ยังไม่รู้เนี่ยตอนนี้เราจะทำยังไงมันเกิดภาวะที่เราเริ่มจะเครียด สองอย่าง
ในความในความรู้สึก อ่าอ่าทางด้านวิทยาศาสตร์ก็เป็นส่วนหนึ่ง วิทยาศาสตร์และส่วน สิ่งไสยศาสตร์ที่ที่สิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็น่าจะเดินคู่ขนานกันไปด้วยกันเราก็ไม่ได้ไม่ได้แยกออกว่า มีมีทั้ง
จาก
จาก
ชลบุรี
ชลบุรี เป็นร่างทรงเป็นร่างทรงมารอตั้งแต่เที่ยงเลย
ขี่รถมาที่สุพรรณมาที่บ้าน
มาที่บ้านมารอผม
ซึ่งพอมาที่บ้านเนี่ยก็มาเป็นอีกเจออีก เจอขณะที่เข้า ก็พูดเหมือนกันพูดประมาณเหมือนกันว่าเนี่ยทำไมต้องฆ่าเขาอะไรยังทำนองประมาณเนี้ยเขาก็จะให้มาทำนู่นทำนี่ ซึ่งหนูก็รับฟังไว้ก่อนแล้วก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูทำบุญวันที่หนึ่งนี้ก่อนเดี๋ยวยังไงหนูจะทำบุญให้ก่อนอันดับแรกเลยเนี่ยเพื่อจะได้ขอขมา ให้เขานะคะแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆดูว่าเออมันมันจะต้องอะไรไปถึงขนาดไหนเดี๋ยวค่อยว่าว่ากันอีกทีหนึ่ง เองเลย
นี่ก่อนตอนที่ผมจะมานี่เจอเจ้าเจ้าคณะจังหวัด เขาท่านก็บอกว่า อืมเอ่อท่านก็สอนเรามาทางพุทธมาว่า เออว่า เอองูที่เราฆ่าไปอ่ะมันก็ ตายไปหมดแล้วก็ไม่เป็นไรเขาบอกว่าอย่าไปยึดยึดอะไร ยึดหลักมากว่าเราก็เป็นกรรม
ก็เหมือนให้เราทำบุญนี่แหละทำบุญให้
ก็ทำบุญทำบุญให้
อุทิศส่วนกุศลเขาสิกรรมให้เขาเออ
อุทิศส่วน เอ่อเนี่ยทางเนี้ย
หนูก็ถึงจะบอกเออหนูจะทำเร็วขึ้นนี่แหละ
เขาบอกไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาบอกว่าเนี่ยให้ท่องอ่าพระปริตอะไร
อืม
พระปริตอ่า
เออหนูก็จะทำให้
ครับ
ทำให้